Hello, my name is Tess. I am studying in English program grade four. My class was the first to study English in English program at Joy School six years ago. Welcome to my school. Joy School was opened in nineteen ninety-two by Miss Kanokporn Limsuwanarot. Miss Kanokporn Limsuwanarot studied in the United States of America, having a bachelor's degree in child development and a master's degree in human development and family studies. Miss Kanokporn Limsuwanarot was the first school principal to gain a master's degree from the United States of America and open a school in Surat Thani. Pre- Presently, the Joy School has five hundred sixty students from nursery to grade six. There are thirty-eight teachers, twenty assistants, one Chinese teacher, and seven foreign teachers. The foreign teachers are from Great Britain, United States of America, and Canada only. Joy School has a maximum number of thirty students in each class, allowing the teacher to help individual students when they are required. Teaching not only focus to focus on academic skills, but also on moral behavior and preparing students in life skills. In two thousand three, Joy School introduced the bilingual program for students in kindergarten two and three. It was the first private school in Surat Thani to offer such a program. In two thousand nine, Joy School completed the construction of a tennis court on the school premise to help teach students tennis skills. Joy School was also the first private school in Surat Thani to offer tennis facilities to its students. Please look at the photographs of our school to see yourself what we have to offer. Thank you.
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนจอย โรงเรียนจอยเปิดทำการตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า บริหารงานโดย นางสาวกนกพร ลิ่มสุวรรณโรจน์ จบการศึกษาปริญญาตรี เอกพัฒนาการเด็ก และจบการศึกษาปริญญาโท เอกพัฒนาการของมนุษย์ และการศึกษาทางด้านครอบครัว จากประเทศสหรัฐอเมริกา ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โรงเรียนจอยได้เปิดไบลิงกัวโปรแกรมสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สอง และนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สาม ซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนแห่งแรกในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เปิดโปรแกรมนี้ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โรงเรียนจอยได้สร้างสนามเทนนิสในโรงเรียน ให้นักเรียนได้เรียน และเป็นโรงเรียนเอกชนแห่งแรกในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่มีสนามเทนนิสในโรงเรียน ปัจจุบัน โรงเรียนจอยมีนักเรียนตั้งแต่ชั้นเด็กเล็ก จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบ คน มีครูจำนวน สามสิบแปด คน พี่เลี้ยง สิบ คน มีบุคลากรอื่นๆอีก สิบ คน และครูภาษาจีน หนึ่งคน มีครูชาวต่างชาติจำนวน เจ็ด คน ซึ่งครูชาวต่างชาตินี้ จะรับเฉพาะครูที่มาจากประเทศอังกฤษ สหรัฐอเมริกา แคนาดาเท่านั้น รวมบุคลากรทั้งหมด หกสิบสอง คน คำขวัญของโรงเรียนจอยมีว่า สะอาดปลอดภัย ใส่ใจวิชาการ สื่อสารสองภาษา พัฒนาทั้งกายและใจ การรับนักเรียนของโรงเรียนจอย เน้นคุณภาพ จำนวนนักเรียนต่อห้องเรียนจึงจำกัดไว้ที่ สามสิบ คน ดังนั้น เมื่อนักเรียนมีปัญหาใดๆ ครูก็สามารถแก้ไขปัญหาได้แต่เนิ่นๆ เนื่องจากปัจจุบันนักเรียนมีปัญหาด้านคุณธรรมจริยธรรม ทางโรงเรียนจอย จึงเน้นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียน ตั้งแต่เด็กเล็ก จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้มอบหมายให้โรงเรียนจอยเป็นโรงเรียนนำร่อง ในการจัดทำโครงการ การอบรมเลี้ยงลูกให้มีคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งโรงเรียนจอยยินดีและภูมิใจ ที่จะได้มีส่วนช่วยพัฒนาเด็ก เพื่อให้เป็นเยาวชนที่ดีของสังคมในอนาคต
บ้านเรา แสนสุขใจ แม้จะอยู่ที่ไหน ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา คำว่าไทย ซึ้งใจเพราะใช่ทาสเขา ด้วยพระบารมีล้นเกล้า คุ้มเราร่มเย็นสุขสันต์ ทุ่งทิพย์ ฟ้าคลิปทอง ริ้วแดดส่องสดใส งามจับใจมิใช่ฝัน ปวงสตรี สมเป็นสีชาติเชิดชัน ดอกไม้ชาติไทยยึดมั่น หอมทุกวันระบือไกล บุญนำพา